ปีใหม่นี้ไม่รู้ไปฉลองที่ไหนไปกิน MK คุ้มเกินคุ้มกัน กุ้งสดยังมีเหมือนเดิมเพิ่มลูกชิ้น
อืม
MK กับแซลมอน MK ไปด้วย และตอนนี้เขามีซุปมันปูให้ฟรีด้วยทุกคนอร่อยมาก ช่วงปีใหม่แบบนี้นะถ้ามากันหลาย ๆ คนเนี่ยต้อง MK เลยเพราะโปรอิ่มไม่อั้น สองเก้าเก้า เน็ตคือมันคุ้มมากทุกคนกินได้หมดนี่เลย แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคม หกแปด นะเขาฟรีซุปมันปูแบบนี้ไปเลยทุกคนหอมมันปูเข้มข้นมาก กุ้งสดยังมีอยู่นะทุกคนเพิ่มอีก ห้าสิบเก้า บาทจะได้กุ้งสด MK ไม่อั้นบอกเลยว่าชอบมากทุกคนกุ้งสด MK นี่คือกินตั้งแต่เด็กของจริง คือมันเด้งสุดๆทุกคนกินกับน้ำจิ้ม MK หรือจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยทั้งคู่
แต่ถ้าชอบลูกชิ้นเนี่ย เพิ่มอีก ห้าสิบเก้า บาทจะได้ลูกชิ้น MK แล้วก็ MK แซลมอนไปเลย
บอกเลยนะใครไม่เคยลองกินเนี่ยพลาดมากเพราะว่าลูกชิ้นเขาอร่อยมากทุกคน ตัว MK Salmon เนี่ยมาทีไรก็ต้องสั่งตลอด iconic มากๆ แต่ถ้าเป็นกอล์ฟนะจะเพิ่มอีก เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ได้ไปทั้งหมด สาม อย่างแบบนี้เลย โปรนี้ยาวถึงสิ้นเดือนมกราคม หกเก้า นู่นเลยนะ คือจะมีอะไรเหมาะกันฉลองวันปีใหม่เท่านี้อีกได้ทั้งเนื้อทั้งหมู ทั้งลูกชิ้นทั้งของกินเล่นทั้งกุ้ง ยิ่งตัวเนื้อนะเอาไปจุ่มกับซุปมันปูอย่างนี้นะทุกคนกลมกล่อมมาก แล้วถ้าสั่งเป็ดย่างนะจะจานเล็กหรือจานใหญ่ก็ได้จะสั่งบะหมี่หยกได้แบบไม่อั้นไปเลยทุกคน คุ้มเกินคุ้มของจริงรวมทุกอย่างที่ชอบไปหมดเลย เดือนธันวาหกแปดนี้นะซาลาเปาไส้ครีมกลับมาแล้วทุกคนสั่งได้ไม่อั้นไปเลย ยังคุ้มได้อีกช่วงปีใหม่แบบนี้เขามีโปรมา สิบ ฟรี หนึ่ง ยี่สิบ ฟรี สาม แต่ถ้ามา ห้าสิบ ฟรี เก้า ไปเลยทุกคน สามารถจองผ่านบ้านเขียว MK ได้เลยนะ บ้านไหนรวมญาตินะไปกันเลยทุกคน งบไม่บานปลายแถมคุ้มเกินคุ้มแน่นอนไปลองกันนะ